สวัสดีค่ะชาชาค่ะ พบกับรายการ Simple Food Good Taste อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราเอาใจสายคนรักสุขภาพนะคะ ชอบทานผักเราเลยจะมาทำเมนูยำเทมปุระผักรวมกันนะคะ
Seven. Cause when we're together, it feels like we're in heaven. If it will get dark, you'll be my millions.
ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาทำน้ำยำกันก่อนเลยค่ะ ใส่น้ำตาลเคี่ยวนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมะนาวค่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลา สองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำกระเทียมดองนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ต่อไปนะคะ พริกนะคะ บุบพอแตกค่ะ ความเผ็ดตามความชอบได้เลยนะคะ วันนี้เราจะใช้ประมาณ ห้าถึงหก เม็ดค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ หมูสับลวกสุกนะคะ ประมาณ ห้าสิบ กรัมค่ะ กุ้งสับลวกสุกนะคะ ประมาณ ห้าสิบ กรัมเหมือนกันค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เราจะพักในส่วนของน้ำยำเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไปทอดผักกันค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของผักทอดกันนะคะ ผักที่เราเลือกใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีหน่อไม้ฝรั่งนะคะ มียอดฟักทองค่ะ เห็ดเข็มทองนะคะ เห็ดชิเมจิขาว หอมใหญ่ ที่เล็กนะคะ มีแคดอกแคแดงแล้วก็ดอกแคขาวนะคะ ข้าวโพดอ่อนแล้วก็ดอกอัญชันค่ะ ผักบุ้งจีนนะคะ วันนี้เราจะเอามาซอยค่ะ เราเลือกใช้แต่ก้านนะคะ ใช้ที่ซอยผักบุ้งนะคะ พอเราซอยแล้วก็เอามาแช่ในน้ำเย็นนะคะ ผักบุ้งจะงอตัวค่ะ ระหว่างที่รอผักบุ้งของเราเซตตัวนะคะ เราก็จะมาหั่นผักอย่างอื่นค่ะ หอมใหญ่นะคะ หั่นให้เป็นแว่นค่ะ ดอกแคขาวแล้วก็ดอกแคแดงนะคะ เราจะเอาไส้ออกนะคะ ถ้าเราไม่เอาไส้ออกจะทำให้เกิดความขมนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะมาเตรียมแป้งนะคะ ใช้แป้งทอดกรอบนะคะ สองร้อยกรัมค่ะ น้ำเย็นจัดนะคะ สามร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ใช้ช้อนคนผสมให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็คนจนแป้งของเราเนียนจนไม่มีเม็ดแป้งแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มชุบด้วย ยอดฟักทองนะคะ เราจะเทสนะคะว่ากระทะร้อนหรือยังโดยการใช้แป้งนะคะหยอดลงไปค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่ ยอดฟักทองลงไปเลยค่ะ มามาช่วยหน่อย ตอนนี้นะคะเราทอดด้วยอุณหภูมิ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะคะ ตอนนี้นะคะผักที่เราทอดเอาไว้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สีเหลืองสวยน่าทานมากเลยนะคะ เราจะมาเริ่มจัดจานกันเลยค่ะ น้ำยำที่เราทำไว้นะคะ ผักบุ้งซอยนะคะ Good Taste ค่ะ การที่เรานำผักมาทอดนะคะทำให้เราทานง่ายกว่านำไปผัดหรือว่านำไปต้มนะคะ เมนูนี้นะคะ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีมีประโยชน์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำ อี พี ต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย